ละแม่ผมโอ้ยบุญของเจ้าเกิดแล้วแนวเนียดอกทองในตางก็มีเด้อจิตใจ พองใสดอกลืมลา ออกพรรษาปีนี้มีพลังงานยิ่งใหญ่เฮาชาวไทยยึดมั่นจันเนือลงไว้ศาสนา อ่อนซ้อนเด้อใจพี่น้องยังแก่ข้ามุ่งต่อพาลาบุญสร้างกุศลเด้อผลทาน หากลายดอกวันนี้ สมบัติมีดอกเพียงหน่อยกะทับบุญได้เต็มเปี่ยมเตรียมจิตใจเด้อพองแผ่ว ประสงค์ ตั้งต่อนิพพาน การกุศลครั้งนี้ยิ่งใหญ่มหาศาล เป็นผลทานบ่เคยใจเกิดโอ้ย บ่เคยพอ มือนี้น้อพากันสร้าง ขันกองบุญพี่น้องมาจนแน่นอ่าง โอ้ พากันไหลนอลังล้นติมเท่าทั่วอาราม จิตใจงามพ่อปานแก้วอยู่เป็นแถวเลี้ยงระเบียบเปรียบคือกับสันฟ้าวิมานแก้วแก้วสวรรค์อู้ ความใจกันน้อเลียบลอยเป็นระเบียบน้องามตาพวกเทพา น้อลัก ได้ยืนโมทนานอบ เมื่อนี้เป็นวันความมงคลอันประเสริฐเกิดเป็นผลเด้อมากล้นคนแสสองเป็นหนึ่งเดียว ละแม่เจ้าภาพเอ๋ยพ่อเจ้าภาพเอ๋ย เจ้าได้ทำนอการสร้าง ขันกองบุญนั้นเข้าห่วมสาธุนโด ละสาธุเด้อ ขันเบิดเฮือนนอเบิดเยาเบิดทุกคนในสุขยิ่งสาธุ เด้อ ให้ เป็นบุญ